สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผลฮานอยรอบพิเศษเมื่อวานนะครับ ก็เข้า เจาะ บนล่างเลยนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ ให้เสี่ยงโชคกันอย่างมีสตินะครับผม ทางช่องก็สนับสนุนนะครับ ในการเลือกซื้อสลากแต่ละประเทศนะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับผม 5 และ 1 นะครับผม 1,500 นะครับ ตัวเจาะนะครับผม 5 2 5 3 5 7 5 9 1 2 1 3 1 7และ 19 นะครับผม เลข 3 ตัวนะครับ 5 1 3 5 1 4 5 1 9 นะครับผมนะ น้อยปกตินะครับ เมื่อวาน หลุดไปนะครับผมนะสำหรับแนวทาง น้อยปกตินะครับผม เลขเด่นวันนี้นะครับ 8 และ 1 นะครับผม ฟัน 8 นะครับ ตัวเจาะนะครับผม 8 6 8 2 8 5 8 7 1 6 12
ใหญ่บ้านน้ำมันโน่โวนเครื่องคน
18 17
ไทยพบไปโอ้ยบุญบุญ
เลข3ตัวนะครับ812 813 817นะครับผม
อัศจรรย์ขาดเอาเยอะกันเหมือนเนาะ โอ้มีสั่งจริงนะ โอ้ดัง
รอบนอย VIP นะครับ VIP เลขเด่นวันนี้นะครับผม0และ7นะครับ ฟัน0ให้นะครับผม02นะครับ 04 05และ08นะครับผม70 74 75และ78นะครับผม เลข3ตัวนะครับ074 075และ078นะครับผม
បងប្អូនជែងមកណាមកថងគិតហើយអស់ สนุกมุ้ยแยกและช่วงช่วงโยตะบัดตั้งเลย
ไปตอนที่ลาวพัฒนาเลยนะครับผมนะ วันนี้ลาวสตาร์นะครับทำให้ไม่ทันนะครับผมเนาะ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดที่แล้วก็เข้าตัวเจาะนะครับผมเนาะ70นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ทางช่องก็สนับสนุนนะครับในการเลือกซื้อสลากแต่ละประเทศนะครับ งวดนี้นะครับผม เลขเด่นนะครับ4และ3นะครับ ฟัน4นะครับผม ตัวเจาะนะครับผม40
เราโลกนี้เป็นมารแต่ที่ดูว่าเขา
45 46 47นะครับผม
ใจนี้ไปเจอเนี่ย
<laughs> 30 35
มีตัวอย่างวางอย่างลูกอ่ะ
36
โควิดอย่างลูกนางได้อย่างนี้เรา
และ37นะครับผม เลข3ตัวนะครับ 430 435นะครับผม และ437นะครับผมนะ หวยลาวพัฒนานะครับผมฟันให้นะครับผมนะ430นะครับผมและ437นะครับ ก็ลองตัดเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆจากทางช่องนะครับ